สวัสดีครับ ปั่นกับเที่ยวเรื่องเดียวกันวันนี้ ต้อนรับวันส่งท้ายปี สามสิบเอ็ด ธันวา วันนี้เราไปไหนครับ
วันนี้ไปง่ายๆฮะเข้าป่าดีกว่า
เข้าป่าดีกว่า เมื่อฉันปั่นเข้าป่า
ใช่
ครับ
I bet someone's up there laughing, if anyone is even up there at all. And I want a life where I'm happy, nothing too crazy, just a little less anxiety. And all of the grown-ups, yeah, they tried to warn me, but I don't think anyone saw this coming. Everyone's fighting to be, just to be. Can't you see it? But nobody hears till you bleed, till you bleed, till you're screaming. And one day we'll read about us, and I pray that the fight is enough. Mm. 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 I hope if anyone is listening that you're gonna hear this and see yourself.
ตอนนี้ผมปั่นมาได้ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ โอ้เส้นทางนี้ก็ยังสวยงามเสมอสำหรับผมนะครับ เป็นทางที่สวยมาก เย็นสบาย รถก็ไม่ค่อยมีครับ เนี่ยฮะ ยี่สิบสี่กิโล ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทาง แยกเข้าไปทางวัดเขาลอยแล้วนะครับ โอ้เส้นทางใหม่ครับ ทำสร้างใหม่ จากบ้านผมมาก็สามสิบโลนะครับ มาถึงตรงนี้ อีกสองกิโลถึงเขาลอย บ้านเขาลอยครับ สามสิบสี่ กิโล ตอนนี้ครับ เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายไปทาง บางบุตร
ร้าน In Love กาแฟ นี่ก็แปดโมง ครึ่งนะครับ ตอนนี้กี่โลแล้วสามสิบเจ็ดโล
ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย
เราไม่รีบครับ
อ๋อ เราไม่รีบวันนี้เรื่อยๆนะ
พี่เราสุกวะ พี่บอย
ไม่สุก ไม่สุก
ไม่สุกสองสุกหนึ่งครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน In Love Coffee นะครับ ระยะจากบ้านผมมาก็ประมาณสามสิบ สาม สามห้าโล ระยะ สามสิบห้าโลนะครับ วันนี้ลมแรง แต่ก็ค่อยๆปั่นนะครับ ไม่ได้รีบอะไรแล้วก็วันนี้เรามีเวลากันค่อนข้างเยอะครับ ก็ไปเรื่อยๆฮะ ก็เข้ามาที่ร้านก็ใส่แมสนะฮะ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ถือว่ามาเยือนอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือนเลย ช่วงนี้ไม่ได้ไปที่ไหนเลยอะแบบหยุดแต่ระยองอะอเมริกาโน่ร้อน อันนี้ไข่กระทะแบบไม่สุกนะครับ กับพี่ต้อม แล้วนี่ชาเขียวของหัวหน้านะครับ พี่เบิร์ต
ด้วยพี่คนละลูก
โอเคครับ ขอบคุณครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองนะครับ น่ารักด้วย
ต้องกดไลค์
ต้องกดไลค์ครับ เดี๋ยวพักนานๆสักหน่อยนะ วันนี้แบบ แต่วันนี้อากาศดีนะ อากาศให้ได้ โอ้โห พอจะได้กิน
ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นกลับไปบ้านพี่บอยที่เดิมที่เรามา ตอนนี้สามสิบเจ็ดโล เดี๋ยวเราออกเขาลอยที่เดิมนะครับ กลับเส้นเดิมใช่ไหมครับ
กลับเส้นเดิมพี่
ผ่านเนินหลงเตีย แล้วก็
ใช่ใช่
ไปตัดเข้า
ไปตัดเข้า
เจ็ดลูกเนิน ใช่ไหมฮะ
อ่าเจ็ดลูกเนิน
ครับ
แล้วเราก็เลี้ยวข้างโรงเรียนที่เราออกมาเนี่ยนะ
อ่าเส้นเดิมเลยพี่ย้อนกลับเลย
ฮะ
เออ ง่าย
ส่งท้ายปีครับพี่ เมื่อกี้เราเจอพี่ชาญด้วย
ๆ ใช่ พี่ชาไปคนเดียวครับ แล้วก็แกก็หายไปเส้นไปทางเนี้ยครับ เนี่ย
พบครั้งสุดท้ายไปทางนู้น
<laughs> ผมครั้งสุดท้าย
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค in love coffee มีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ ใครที่มีก็มาใช้บริการได้ โอเค ไป แกรอเราพี่ ที่นี่เส้นทางเขาลอยนะครับ มาวัดเขาลอย ตอนนี้เรากำลัง กลับบ้านกัน ตอนนี้เก้าโมงละ แต่อากาศยัง เย็นๆอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ดู ไหลยาวๆ กับทางใหม่ๆ หนึ่งกิโลก็ยังดี
เจ็ดสิบสี่โลพอดีครับ
เจ็ดสิบสี่โล
บ้านต้มเหรอ
ใบต้มพี่
โอ้โหไฮโซอ่ะ
เออ
มีคอนโดเลยอ่ะ
หอยต้ม
แล้วของลีโออ่ะ
โยหน้าตายไปแล้วพี่
สามชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที
สามชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที ผมได้กี่กิโลวะเนี่ย
เจ็ดสิบสี่จุดสามหก
ผมไม่ได้แค่เจ็ดสิบสามจุดเก้าเองวะ
เหนื่อยมาก
บันทึกเส้นการปั่นในวันนี้นะครับ เจ็ดสิบสามจุดเก้า โล เจ็ดสิบสี่แล้วเหรอฮะ เวลา สามชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที เผาผลาญแคลอรี่ สองพันเจ็ดสิบห้า แคล โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวกลับ <laughs> ไม่ขอตัวกลับที่ไหน ขอตัวไปก่อน ถึงบ้านแล้ว กับระยะ เจ็ดสิบสาม โล เจ็ดสิบสี่ โลครับ เจ็ดสิบสามจุดเก้า วันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ผมพี่ต้อม แล้วก็นู้นครับพี่เบิร์ตไปกันก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ